กลับเข้ามาในช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะยังอยู่กับรายการของเรานะคะซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะเธอจะมาร่วมพูดคุยกับเราเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดานะคะแต่ว่าเธอนั้นเนี่ยจะมีดีกรีไม่ธรรมดาขนาดไหนต้องไปพบและก็พูดคุยกับเธอขอต้อนรับเนี่ยคุณมิณณัชณิษฐ์ วัฒนะเดชาเศรษฐ์ค่ะเธอเป็นผู้เข้าประกวด Mrs.Thailand 2023 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ับ
นี่เลย
นะเซ็กซี่มากเป็นนางงามคุณแม่สุดแซ่บจริงๆ
นะคะ ใช่ นี่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้บอกว่าแบบเป็นนางงามคุณแม่นะแล้วว่าโอ้โหผู้หญิงคนนี้เซ็กซี่ประกวดเซ็กซี่เลย
อืม
เนาะ
ค่ะ
สวยนะคะ
ฮะ มีคนบอกไหมอะว่าเป็นคน
ค่ะ
สาวสวยสุดเซ็กซี่แบบเนี้ย
ก็มีค่ะมีตลอดเลย
อืม
อ๋อ
มีตั้งแต่เรี ยนประถมเอ้ยตั้งแต่เรียนมัธยมเลยค่ะ
ฮะ ฮ
ค่ะ
ว่าแบบเออจะเรียกว่ามินเอ็ก
ะ อื
อ่ะอ่ะ
มินเอ็กตั้งแต่เด็กเลย
ม
โอ้
แต่แรกเราก็ไม่รู้หรอกว่าเอ้ยมันคืออะไรแต่พอเราโตอ๋อเอ็กก็คือเซ็กซี
ฮะ เซ็กซี่
เออ
ใช่ค่ะก็คือฉายามินเอ็กตั้งแต่เรี
อืม โอ้โ
อืม
ยนเลยอะค่ะ
ห ฮะ
แต่ ว่าเมื่อกี้ก็คือที่บอกว่าประกวดเนี่ยเป็นนางงามคุณแม่ใช่ไหมแต่หนูยังไม่ได้เป็นคุณแม่นะคะ
ฮะ
เออเพราะว่าใช่แต่ว่า
เอาเหรอ
แต่ว่าหนูเป็นคุณแม่แหละลูกสามสามแมวค่ะ
สามแมว
อ๋ออันนี้ก็เรียกว่าเป็นคุณแม่เหมือนกัน
คุณแม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
<laughs> นะคะคือต้องบอกว่านะคะเวทีการประกวดไม่เราหมายถึงว่าแบบวิอายุแบบ 30อัพ
อ่า
รุ่นคุณแม่
แล้วทำไมยังดู
ค่ะรุ่นคุณแม่
รุ่นคุณแม่รุ่นคุณแม่
สวยแซ่บขนาดนี้นะคะอ่ะพูดถึงสักนิดนึงค่ะตอนนี้เนี่ยทำอะไรอยู่คะปัจจุบันเนี่ยทำอาชีพอะไรก่อนที่เราจะมาประกวดเนี่ย
ก็ปัจจุบันนะคะก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะก็มีขายกำไลท้าวเวสสุวรรณแล้วก็กำลังจะเปิดคลินิกความสวยความงามนะคะ
อื ม ว้าว
แล้วก็เปิดคลินิกเล็บเปิดร้านเล็บค่ะ
ค่ะ อืมนะคะและทำไม
จบค่ะจบจากสถาบันการบินพลเรือน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ทำไมเลือกเรียนอันนี้คะ
คือสมัยเด็กๆเนี่ยค่ะตอนเด็กๆเนอะด้วยความ feel ตอนนั้นดูสงครามนางฟ้า
อ่า
ไม่รู้ว่า
อ๋อ
<laughs> ทันหรือยัง
ใช่ไหมทานหนูทาน
อ่าโอเคแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเป็นแอร์เราก็ feel นั้นอยากเป็นแอร์ทีนี้เราก็เออลองไปสมัครดูก็ติดก็เลยอยากเรียนการบินพลเรือนด้วยความที่ชุดเขาเท่มาก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เออ
มีเป็นบ้างมีเป็นแบบดูแบบยูนิฟอร์มแบบดูเท่มากก็เลยไปเรียนที่นี่ค่ะเพื่อที่ว่ากะว่าแบบจบมาแล้วอยากจะไปสมัครแอร์โฮสเตส
อื ม โอ้ อื
ค่ะ
มแล้วจบมาเราได้ไปสมัครไหมคะ
ไม่ได้สมัคร
อ๋อแล้วก็เปลี่ยนแนวไป
เปลี่ยนแนวไปเลยค่ะก็คือตอนนั้นก็คือจบมาเราก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยตั้งแต่เด็กเราก็เลยพอถึงตอนนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยงานที่เราทำอยู่ตอนนั้นนะณตอนที่เราเด็กๆมันก็ค่อนข้างให้ผลให้เขาเรียกว่าอะไรอะให้รายได้เราก็ค่อนข้างเยอะเราก็เลยแบบเลือกทางเดินสายนั้น
เออ อืม อืม โอ
ใช่
สาย
้
ค่ะ
นั้นก็คือเป็น
ก็คือเป็น MC นาง
อ่า
โอ
แบบค่ะตอนเด็กๆประมาณเนี้ยค่ะ
้ เออนะคะ
MC นางแบบพิธีกรตั้งแต่แบบอายุแบบ20
อื
เลยค่ะ
ม นะคะและทำไมถึงเลือกที่จะมาประกวดเวที Mrs. Thailand นะคะ
คือจริงๆแล้วอะค่ะมินเนี่ย เวทีนี้เป็นเวทีแรกที่มินประกวด
อืม
อ๋อนี่มันก็ถามต่อว่ารอดตาพี่เลี้ยงนางงามหรือว่า
<laughs> คือหนู
โมเดลลิ่งอะไรได้ไงอ่ะ
คือหนูไม่เคยคิดที่จะประกวดอะไรใดๆเลยคือตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจ
ค่ะ
คือเห็นเซ็กซี่เห็นแบบนี้นะหนูเป็นผู้หญิงที่แบบมินเป็นผู้หญิงที่โก๊ะ แบบแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วฉันจะไปเดินสะดุดบนเวทีอะไรยังไงหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอ่ะก็เลยไม่ได้ประกวดจนมาเมื่อปีที่แล้วเราได้เจอนางงามรุ่นพี่คนนึง
อืม เออ ค่ะ
แล้วเราได้พูดคุยกันแล้วเราก็คือพี่เขาก็เคยประกวดเวทีนี้แล้วแล้วก็ได้ตำแหน่ง เขาก็บอก concept งานว่าเฮ้ยเวทีนี้นะมันเหมาะสำหรับผู้หญิงที่แบบน้องมินแต่งงานแล้วใช่ไหม
อื ม
อ่า
แต่งงานแล้วอายุเยอะประมาณ30กว่าแล้วอะไรเงี้ยเวทีเนี้ยมันเหมือนแบบทำให้เราเนี่ยทำให้ผู้หญิงเนี่ยว่าไม่จำเป็นที่จะต้องอายุน้อยๆหรือแบบเป็นโสดอย่างเงี้ยประกวดได้แต่เวทีเนี้ยเราสามารถแบบเฉิดฉายได้แม้ว่าคุณแม่อย่างเงี้ยอายุเยอะแล้วอย่างเงี้ยก็สามารถมาโชว์คุณค่าตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออโอเคเราสนใจก็เลยลองเข้ามาประกวดค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ เออ เออ อื มนะ
นั่นคือที่มาที่ไป
ใช
ก็เรียกได้ว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองนะในสิ่งที่เราไม่เคยทำ
่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ก็คือเป็นเวทีแรกก็ครั้งแรกที่เลือกสายประกวด
ค่ะ เออ
<laughs> ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เออนะยิ้มสวยมากเลยนะคะเอออ่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะก็ยังคือเราเนี่ยก็ทำอาชีพแล้วก็ขายกำลังเตรียมจะเปิดธุรกิจใหม่ 2 ธุรกิจด้วยนะคะถามที่มาที่ไปเมื่อสักครู่พี่หนุ่มหนูเห็นพูดถึงกำไลท้าวเวสสุวรรณ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ่ากำไรทาเวศนี่ค่ะ
อ่า
ยังไง
เนี่ยค่ะ
ที่มีให้ดูด้วย
ยังไงคะที่มาที่ไปทำไมเราถึงอยากทำเราถึงอยากทำโปรเจกต์นี้ทำไมถึงอยากขายกำไลท้าวเวสสุวรรณ
นี่
ค่ะต้องบอกก่อนว่า บินกับแฟนเนี่ยเราก็คบกันมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยแฟนบินเนี่ยค่อนข้างที่จะ โดนโกงหนักมากเอาเป็นว่าหนักมากชีวิตแบบ
อืม
หนักมากจริงๆคือเดี๋ยวจะส่งลิงก์ YouTube ให้ดูว่าแฟนบินลง YouTube ด้วยนะคะ
โอ
อ๋อ
ใช่แต่ว่า
้
ทีนี้คือด้วยความที่ตอนนั้นนะแฟนเราอยากบวช
อืม
แต่ที่กรุงเทพตอนนั้นโควิดเยอะมากก็เลยไม่มีที่ไหนรับ
ค่ะ
แล้วจังหวะบังเอิญเหมือนเป็นจังหวะชีวิตนะคะได้เจอหลวงพ่อที่เป็นเจ้าอาวาส
ค่ะ
อืม
วัดที่เราไปทำกำไรเนี่ยท่านมาทำกิจที่กรุงเทพแล้วท่านเจอแฟนเราท่านก็ทักแบบทักทั้งที่ยังไม่เคยคุยกันทักนู่นนี่นั่น
อืม ค่ะ
อืม
คือแล้วแบบมันตรงมาก
อื
แล้วท่านก็ถามว่าอยากบวชใช่ไหมทั้งที่เรายังไม่แบบ
ม ยังไม่ได้เล่าอืม
เออเขาก็เรารู้สึกว่าโอเคแฟนก็เลยไปบวชที่นั่น
อ
ซึ่งที่วัดืนะคะก็จะมีท้าวเวสสุวรรณ
ม
องค์นี้เป็นปรางหน้าเทพ
อืม
เป็นหน้า
ค่ะ
ค่ะ
เทพปางเศรษฐีนะคะก็เราตอนนั้นอ่ะหลวงพ่อชื่อหลวงพ่อแสงเพชรนะคะที่วัดศรีเจริญโพธิ์ทองค่ะหลวงพ่อท่านก็บอกว่าเนี่ย
ค่ะ
จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
อ
อ๋อค่ะ
หลวงพ่อท่านก็บอกว่าเนี่ย
ืม
ท้าวเวสองค์เนี้ยนะศักดิ์สิทธิ์มากชาวบ้านหรือใครมาขอพรอะไรเงี้ย
อื
ก็ปังถูกหวยอะไรเงี้ยแล้วจังหวะตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากขอแล้วเราก็ดีขึ้นก็เลยบอ
ม ค่ะ อืม
ค่ะ
กว่าอ่ะโอเคงั้นเราเจอปัญหามาแล้วเนอะเราก็อยากช่วยคนด้วยการที่อ่ะเราจะลองทำกำไรเพื่อที่ว่าอยากจะให้คนได้บูชา
ค่ะ อืม
ปรากฏว่าหลังจากทำกำไรลูกค้าที่ได้บูชาโอ้โหถูกหวยกันเยอะมาก
ค่ะ โอ้โ
อื
ได้
ม
ห
เงิน
ค่ะ
ลูกค้าได้เงินคือล่าสุดเนี่ยที่น้องได้เงินล้านหนึ่งเลยนะคะได้แบบฟุกๆแล้วก็ถูกหวยกันเยอะมากๆนะคะเราก็รู้สึก
ค่ะ
อืม
ว่าเราดีใจที่เราเหมือนได้ช่วยคนแล้วก็เป็นทำให้คนเนี่ยรู้จักวัดเยอะพอวัด ตอนนั้นนะคะค่อนข้างยังไม่มีคนรู้จักแต่ตอนนี้ตั้งแต่คลิปแฟนมินออกไปอย่างเงี้ยค่ะที่
อืม ค่ะ
ไปที่วัดนี้คนก็มาวัดเยอะแล้วก็มาบูชาเยอะมา
อ๋อ
ค่ะ
รู้จักหลวงพ่อเยอะมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ก็คุณมินมีเพจของ
อืม
กำไลท้าว
ใช
ค่ะ
เวสสุวรรณด้วยชื่อกำลาบ
่มี กำลาบค่ะ
กำลาบ
กำลัง
กำลาบ
กำไว้
อ
กำไว้ค่ะกำ
อ่าเนี่ย
ื
ลาบ
ม
พี่ถือไว้อยู่เนี่ย
นี่นะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเห็นว่ามีสามสีเลยนะ
องค์นี้เลย นี่
ใช่
มีเป็นเงิน
เป็น rose gold แล้วก็สีทองเป็นทองเป็นชุบทอง
เป็นโรสโกล สีทอง
18K
โอ
ก็ถ้าสนใจ้ก็ตามที่เรา
ทักได
ตามนี้เลย้นะ
ค่ะหรือว่าใครอยากจะไปไหว้
อ่า
ค่ะ
ท้าวเวสที่วัดก็วัดศรีเจริญโพธิ์ทองนะคะจังหวัดพิษณุโลกหลวงพ่อแสนเพชรปังมากบอกเลยค่ะ
อื
อื
มอ่ะ
<laughs> คือ
ม
มีโอกาสต้องไปนะ
พาใช่ค่ะคือพา
ค่ะ
เพื่อนๆรู้จักใครที่รู้จักเราแนะนำไปทุกคนบอกกลับมาปังมากปังมากจริงๆค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชม
อ่า จองตั๋วค่ะ
พี่
จอง
น้ำ
หนุ่ม
ตั๋วเลย
ฝน
ไป
ค่ะ
จองตั๋ว
ค่ะ <laughs> ไปค่ะพี่หนุ่มนะคะนอกจากเรื่องของกำไรแล้วก็ยังมีธุรกิจอื่นที่เตรียมจะเปิดด้วยค่ะคุณมินเล่าให้ฟังหน่อย
<laughs> ใช่ค่ะ
เราแบบว่าจะเปิดคลินิกความงามทำไมเราถึงแบบว่าอยากเปิดคลินิกความงามคะ
อันดับแรกเลยค่ะเราเป็นคนรักสวยรักงามอยู่แล้วค่ะ
อ่า
ชอบฉีดชอบจิ้มมากโอ้โหแบบคือเรารู้สึก
เหมือนเราเลย
ใช่คือแล้ว
<laughs> เหมือนกัน
เราเป็นคนรักสวยรักงามแล้วทีเนี้
ฮะ
ค่ะ
ยเรา บังเอิญเราไปเจอเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนสนิทเราแล้วเขากำลังจะเปิดเราก็เลยบอกว่าโอเคเราขอร่วมธุรกิจด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่เราก็สายมูเพื่อนก็สายมูเพื่อนไปเปิดไพ่บอก
อืม
มินถ้ามินมาร่วมเขามันจะปังมากอ่ะโอเคเราก็เลยจับมือกันทำธุรกิจนี้ซึ่งเราก็บอกว่าเราอยากทำให้มันดีที่สุดด้วยความที่เราก็ไปฉีดคลินิกมาเยอะ
เออเออเออ ค่ะ อ
ฮ่า
ืม
มากๆเราก็เลยอยากจะแบบโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารู้สึกว่าดี
ฮะ
ค่ะ
มาไว้ที่คลินิกนี้แล้วก็คือเอาราคาที่เรารู้สึกว่า มันสมเหตุสมผลนะคะตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวเปิดอยู่ที่
เออ
RCA ค่ะ
อ๋
โอ
แล้วก็บอกเลย้ว่า
อ
ฮะ
เปิดที่ RCA เนี่ยเปิดถึงตีสองถึงตีสามเลยนะคะสายดึกนี่คือเตรียมตัวมาได้เลย
ฮ่า
คือออกมาจากผับแล้วจิ้มได้เลย
ค่ะ ผับก็จิ้มได้เลย
จิ้มได้เลยจิ้มได้เลยตอนนั้นหน้ากำลังชาชาอยู่
โอ้โห เออ
ชา
พอดี
เออเออเออ
ชาเลยค่ะ
ไม่ต้องทา
ไม่ต้องทาเลยนะคะอ่ะฝากด้วย
อืม นอกจากนั้นก็ยังเนาะฝากร้านนี้ด้วย
ยังมีอีก
ค่ะแล้วก็จะมีร้านทำเล็บนะคะเป็นแบบ
เออ นี่
feel สปา nail ประมาณนี้ค่ะอยู่ที่คลองสามนะคะอยู่ในปั๊มคาวเทคตอนนี้ปั๊มกำลังสร้างอยู่ใกล้จะ
อ่าฮะ
อื
เปิดแล้วค่ะ
มนะคะธุรกิจเราเยอะ
ก็เป็นเจ้าของธุรกิจหลายอย่างเลย
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วตอบโจทย์กับเวทีการประกวด Mrs. Thailand มากนะน้ำฝนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าสุภาพสตรีที่แต่งงานแล้ว
ยังไงคะ หรือว่า
อย่าง เนี่ยก็โดยมากก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจอันนั้นอันนี้มีหน้าที่การงานดีๆอะไรแบบนี้แล้วก็เขาก็เป็นการต่อยอดทางธุรกิจด้วยกัน
เออ ก็เรา ชอบอืม จริง
ค่ะ
เออเหมือนอย่างปีที่แล้วที่พี่ทำเมื่อต้นปีที่เราทำอันนี้กันนะ
ค่ะ ค่ะ
Mrs. Tourism เนาะก็
ค่ะ
อืม
ไปจัดที่สมุทรสงครามใช่ไหม
ค่ะ
อืม
เขาไปคุยกันเองเลยจ้ะมีธุรกิจส่ง ตู้เขาเรียกอะไรอะตู้ส่งความเย็นอะ
อืม อ๋
อ่า
ตู้อะไรอย่างเงี้ย
อ
ค่ะ
ค่ะ
คุยดีลกันเลย
อุ้ยดีเนาะนะคะเวทีนี้ไม่ใช่แค่แบบว่าเราจะได้มาแบบอุ้ยมาแข่งขันมาคว้ามงกุฎกันแต่ว่า connection ต่างๆการได้มาเจอ่เพื่อนการได้แบบว่า
ใช
ค่ะ
พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือว่าการได้พูดคุยเรื่องธุรกิจมันเป็นการต่อยอดที่ดีมากเลยนะเปิดโอกาสที่ดีมากเลยนะคะโอ้โห
ใช่ และ นะ และคุณน้ำคุณมินทราบเนาะว่าเราเป็นการประกวดแบบจริงจังมากและต้องมีการเข้าคอร์สเรียนด้วย
ค่ะ อื
ค่ะอันนี้พอ
อ่า
ม
จะทราบว่ามันจะมีเข้าคอร์สต่างๆเป็นเก็บตัวสัก4-5 วันเลย
ใช่
ค่ะ
อืม
วันนั้นคุณมินก็จะได้พบกับ เรียนการพูด Public Speaking จากอาจารย์เสรีวงศ์มนท
ค่ะ
อื
อุ้ยดีเลยค่ะ
า เรียน
ม
Stage Performance จากพี่ม้าอรนภา
อ
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ยแล้วยังมีพี่เจี๊ยบอัตกมลมาสอนเรื่อง
ืม อู้
Styling อะไรต่างๆเนี่ยฮะ
ดีเลยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นตัวแม่ของวงการเลยก็ว่าได้นะ
ตัวแม่
เอามารวมไว้ที่เวที Mrs.
คะรวบรวมไว้
Thailand ของเรา
ค่ะ
มิสซิสของเรา
ใช
ก็จะได้
นะคะอ่ะ
่
เปลี่ยนมิน
เออนะจริง
<laughs> จะได้เป็นสาวเบอร์บ้า
อ่า
เขาเรียกได้ว่าแบบเพิ่มความมั่นใจ
อ้าว ใช่
ให้กับเรา
น้ำฝนถูกต้องเลย
ค่ะ
อืมนะ
แล้วก็พิเศษสุดสำหรับปีนี้เลยเพราะว่าปีก่อนๆที่เราทำมาเนี่ยก็จะเป็น คุณสถาบัน ERM Thailand ร่วมกับ
ค่ะ
MAI Academy ก็คือ Miss Aura International
ค่ะ
โดยคุณกุ้งปวีนาแต่ในปีนี้พิเศษมากน้ำฝนเพราะว่าทาง
ค่ะ
MAI กับ ERM Thailand เนี่ยจับมือกับ Maya Hot News 52 ของเราก็
ใช่ค่ะ
อืม
ทำการนำเสนอข่าวในทุกๆช่วงแล้วก็พี่คิดว่า ในงานวันประกวดวัน final เนี่ยมีการถ่ายทอดทางช่อง Maya Hot News 52 ของเราด้วย
แน่นอน ถูกต้องเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องติดตามด้วยละกันนะคะ
อ่า
คือโปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์ยิ่งใหญ่ของปีนี้เลยก็ว่าได้นะคะ
ฮะ คุณมินเรายังเปิดรับสมัครอยู่
อ่ะ
ค่ะ
ฮะอยากให้เชิญชวนสาวๆที่สุภาพสตรีที่แต่งงานแล้วมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับ
อืม
Mrs. Thailand ของเรา
ค่ะ
ค่ะสำหรับมินที่ตอนนั้นน่ะเราลงไปนะคะว่ามินน่ะประกวดทีนี้ก็มีคนทักมาถามเยอะแต่บางคนบอกอุ๊ยแต่งงานแล้วมีลูกแล้วหุ่นไม่ดีนู่นนี่นั่นไม่มั่นใจมินอยากจะบอกว่าผู้หญิงทุกคนนะคะมีคุณค่าในตัวเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่าเอ้ยฉันไม่สวยอุ๊ยฉันไม่ได้ทำไม่ได้เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเวทีแรกของมินเหมือนกันเพราะฉะนั้นลองเปิดใจดูนะคะแล้วก็ลองมาสมัครดูนะคะเราต้องมาเฉิดฉายมาสร้างคุณค่าในตัวเองแล้วก็มาทำให้คนอื่นมาทำให้โลกรู้ว่าฉันเป็นคุณแม่ที่ยังสวยแซ่บ
ค่ะ อืม อืม
ได้ค่ะ
นี
อืม่
นะคะ
สวยจริงแซ่บจริงเนาะนะ
ใช่ นะคะ
ฮะ
นะเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยละกันตอนนี้เราก็ยังกำลังเปิดอยู่แล้วก็ต้อง
ฮะ
ค่ะ
ฝากเชียร์ส่งกำลังใจให้กับคุณมินด้วยละกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเมื่อสักครู่เชิญชวนแล้วทีนี้ฝากแฟนๆให้กำลังใจเราสักนิดหนึ่งช่องทางการติดตามของเรา
ฮะ นะ
อืม
ติดตามได้ช่องทางไหนยังไงบ้างคะคุณมินคะ
ได้ค่ะก็ช่องทางการติดตามของมินนะคะก็จะมี2ช่องก็คือ
ค่ะ
IG นะคะก็เป็นมิน
อืม
X นัชนิดค่ะ
นี่นะคะ
อันนี้เลยโอเค
นะคะ
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะก็เป็น Facebook ค่ะก็ชื่อจริงเลยค่ะณัชณิษฐ์
อืม
วัฒนะเดชาเศรษฐ์ค่ะก็จะมีรูปแซ่บๆนะคะเป็นโปรไฟล์อยู่ค่ะลองเข้าไปส่องได้
เห็นแล้วเมื่อสักครู่
แซ่บจริงโอ้โห
เอาขึ้นมาแบบแซ่บมากนะคะใครอยากจะ
แซ่บมาก แล้วก็พี่ติดตามอยู่ในเฟซใน
ใช่ไหม
IG โอ้โห
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> เป็นคุณแม่สายแซ่บ
แซ่บจริง
ใช่หนูก็จะเป็นหนูจะชอบไปเที่ยวชอบถ่ายรูป
จริงๆสายแซ่บสายเซ็กซี่
อืม
สวยๆอย่างเงี้ยค่ะเรา
อ่า อ่า
เป็น feel แบบ ไม่ชอบทำตัวแบบ โทรมไม่ชอบทำตัวแก่
นี่ไง
ใช่เพราะว่าฉะนั้นยิ่งอายุเยอะเข็มมาค่ะจิ้มค่ะจิ้มโอ้ยตรงนี้จิ้มค่ะไม่ได้เลยค่ะห้ามมีริ้วรอยเลยค่ะ
นี่เนาะ อ่านอกจาก2ช่องทางนั้นแล้วก็คือใน
นี่ ค่ะ
IG แล้วก็ใน Facebook
ค่ะ
ค่ะ
ชื่อณัชนิต
วัฒนเดชาเศรษฐ์ค่ะ
วัฒนเดชาเสร็จแล้วก็อย่าลืมเพจกำลาบด้วยเพจกำลาบ
ใช่เพจกำลาบสำหรับใครที่อยากจะบูชาความปังนะคะบอกเลยว่าปังมากจริงๆสวยและปังคือที่มินดีไซน์ออกมาให้เป็นแบบนี้นะคะเพราะว่า
ฮะ
เก๋มาก
เราอยากให้ทุกคนได้ใส่ไม่ว่าจะเป็นชุดเที่ยวชุดทำงานเราไม่อยากให้ดูว่าอุ๊ยเป็นสายมูแต่เราอยากทำให้เป็น
ค่ะ อืม
feel แบบเป็นแฟชั่นแต่มีความขลังของท่านท้าวเวสอยู่ซึ่งท้าวเวสของเราเนี่ยเป็นองค์หน้าเทพหล่อมากและสามารถใส่คู่กับกำไลอะไรก็ได้ก็สวยแต่งตัวยังไงก็ได้ก็ดูดีนะคะมี3สี
อืม อืม
อย่าลืมเข้าไปส่องได้นะคะที่เพจกำลาบค่ะ
ค่ะ
สวยมากน้ำฝนตอนแรกพี่คุณมินให้พี่ดูใช่ไหมพี่ก็แบบเอ๊ะ
นี่ ค่ะ
วงเล็กจังเลยพี่ข้อมือใหญ่จะใส่ได้ไหมมีหลายไซส์
เออ
มี 2ไซส์มี
ด้วย
อื
เออ
ไซส์ผู้หญิงกับไซส์ผู้ชายนะค
ม
อ่าดังนั้นเนี่ย
ะ
ค่ะ
ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเนาะ
ใช่ค่ะ
สอบถามได้เลยนะคะ
ใช่
อ่า
ที่แฟนเพจเนาะใน
ค่ะ
Facebook กำลาบนั่นเอง
กำลาบเลยค่ะกำลาบตรงตัวเลยค่ะกำ
อ่า
โอ้โห
ลาบ
นะคะนะปังมากจริงๆคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นต้องติดตามแล้วก็ให้กำลังใจด้วยสำหรับคุณมินนะคะเรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงเก่งมากความสามารถแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวด
ค่ะ
Mrs.Thailand 2023 กับเราอย่าลืมติดตามเธอนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณมินนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะรายการ Queens'Story ของเราหมดเวลาลงไปแล้วนะคะติดตามกับเราได้ใหม่ครั้งหน้าเราจะมีอะไรพิเศษ story อะไรมีใครมาเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษต้องติดตาม วันนี้หมดเวลาแล้วเราทั้งสามคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ